สวัสดีค่ะ พบกับ FMDPH Channel วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับวัคซีน Sinovac และ Sinopharm ว่ามีความเหมือนและแตกต่างกันอย่างไร ซึ่งในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.รจนภร พูลมานะอุสาหกุล ผู้เชี่ยวชาญด้านไวรัสวิทยา และผู้ช่วยคณบดีฝ่ายการศึกษา คณะแพทยศาสตร์และการสาธารณสุข สวัสดีค่ะอาจารย์ อยากจะให้อาจารย์เนี่ยช่วยอธิบายถึงความเหมือนและความแตกต่างของวัคซีน 2 ชนิดนี้ระหว่างวัคซีน Sinovac และ Sinopharm ค่ะ
ก็อย่างแรกอธิบายก่อนละกันนะคะว่า Sinovac กับ Sinopharm เนี่ยเป็นวัคซีนอะไร ก็2ตัวนี้เนี่ยเป็นวัคซีนมาจากประเทศจีนนะคะ เป็นวัคซีนที่จัดอยู่ในประเภทเดียวกันก็คือวัคซีนเชื้อตาย วัคซีนเชื้อตายเป็นยังไงก็คือเวลาเขาทำเนี่ยเขาจะเลี้ยงไวรัสขึ้นมา จำนวนเยอะๆ เสร็จแล้วเขาก็มาใส่สารเคมีเพื่อทำให้ไวรัส เขาก็จะเรียกกันว่ามันตายก็คือมันไม่สามารถเพิ่มจำนวนได้อีก เมื่อเราฉีดเข้าไปในผู้ได้รับวัคซีนแล้วเนี่ย ตัวเชื้อก็จะไปกระตุ้นภูมิคุ้มกัน แต่ว่าเชื้อเนี่ยไม่สามารถเพิ่มจำนวนได้ ไม่สามารถผลิตโปรตีนอะไรออกมาอีกได้ค่ะ ถามว่า2ชนิดนี้ เป็นเชื้อตายทั้งคู่แล้วต่างกันยังไง ก็ อันนี้ผลิตจาก2บริษัทที่แตกต่างกันนะคะของประเทศจีน ก็คือ มันอาจจะมีกรรมวิธีที่แตกต่างกันเล็กน้อยทำให้โครงสร้างในระดับเล็กๆระดับถ้าเราส่องไปดูในระดับโครงสร้างโมเลกุลนะคะ มันอาจจะมีโครงสร้างที่แตกต่างกันบ้างเล็กน้อย แต่ว่าโดยกรรมวิธีเนี่ยโดยหลักๆก็คือทำให้เชื้อมันไม่สามารถเพิ่มจำนวนได้อีกแล้วก็ไม่สามารถสร้างสารอะไรออกมาได้ค่ะ แต่ว่าส่วนผสมอื่นๆในวัคซีนเนี่ยก็เป็นความลับของบริษัทเนาะก็อาจจะมีส่วนนู่นนี่นั่นเล็กๆน้อยๆที่ต่างกัน ทำให้วัคซีน2ยี่ห้อนี้ต่างกันค่ะ
และถ้าพูดถึงในเรื่องของเทคโนโลยีการผลิตและการเก็บรักษามีความต่างกันไหมคะอาจารย์
อย่างที่แจ้งนะคะเทคโนโลยีการผลิตเนี่ยหลักๆใช้เหมือนกัน คือทำให้เชื้อตายด้วยสารเคมีแต่อาจจะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่ต่างกันเล็กน้อยเช่นอาจจะใช้ระยะเวลาที่ต่างกันอาจจะใช้สารเคมีที่ความเข้มข้นต่างกันอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เลยทำให้อย่างที่บอกว่าตัวเชื้อเนี่ยหลังจากเขาทำให้มันตายแล้วเนี่ยมันอาจจะมีอะไรเล็กๆน้อยๆรายละเอียดเล็กน้อยที่ต่างกัน ในส่วนของการเก็บรักษาก็ ด้วยความที่มันเป็นเชื้อตายก็ต้องเก็บในที่เย็นนะคะแต่ก็จะไม่ได้เก็บยากขนาดที่จะเป็นเหมือนวัคซีนเชื้อเป็นหรือว่าวัคซีน mRNA ที่จะได้ยินกันบ่อยๆว่า วัคซีนไฟเซอร์ต้องเก็บที่อุณหภูมิเย็นจัด อันนี้ก็อยู่ที่อุณหภูมิตู้เย็นอยู่ที่อุณหภูมิของช่องแข็งก็พอค่ะ
เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอยากรู้ว่าประสิทธิภาพของวัคซีน2ชนิดนี้เนี่ยค่ะมีความต่างกันไหมคะอาจารย์
ก็อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าจากการศึกษาเนี่ยในการศึกษาทางคลินิก วัคซีนทั้งสองตัวเนี่ยเขาไม่ได้ทำการศึกษาพร้อมกัน เพราะฉะนั้นถ้าหากจะแฟร์ก็คือคงจะมาเปรียบเทียบโดยตรงไม่ได้เลย แต่ว่าเขาก็มีการทำการศึกษาที่แยกกันนะคะแล้วก็คนละประเทศ ตัวเลขเลยที่ทาง WHO ประกาศมาแจ้งมาก็ของ Sinovac จะอยู่ประมาณ 50-60% ค่ะ ในขณะที่ของ Sinopharm อยู่ที่ประมาณ 78% ค่ะ
ทีนี้ถ้าประสิทธิภาพไม่สูงเท่ากับวัคซีนตัวอื่นๆทำไมเรายังคงใช้วัคซีนชนิดนี้อยู่คะ
ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าวัคซีนแต่ละชนิดเนี่ยมันก็จะมีข้อดีข้อเสียมีข้อจำกัดต่างกัน คือคนมักจะชอบคิดว่า วัคซีนเชื้อตายเนี่ยไม่ดีแต่ข้อดีมากๆของวัคซีนเชื้อตายนะคะคือมันเป็นเทคโนโลยีสมัยแรกๆเลยพัฒนามานานมากแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นข้อดีข้อเสียของมันมานานมาก แล้วก็ความปลอดภัยค่อนข้างที่จะปลอดภัยมากกว่าวัคซีนชนิดอื่นค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง จะมีบุคคลบางกลุ่มค่ะที่เขาไม่สามารถรับวัคซีนชนิดอื่นได้ เช่นผู้ที่มีปัญหาเรื่องระบบภูมิคุ้มกัน เขาจะไม่สามารถรับวัคซีนเชื้อเป็นได้เลย ก็จะต้องรับวัคซีนเชื้อตายเท่านั้นนะคะอันนี้ก็เป็นข้อดีของวัคซีนชนิดนี้นะคะสำหรับคนบางกลุ่มที่เขาไม่สามารถรับวัคซีนชนิดอื่นได้
ค่ะอาจารย์สุดท้ายนี้อยากจะให้อาจารย์แนะนำวิธีการป้องกันตนเองในช่วงนี้กับผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
ค่ะถึงแม้ว่าการได้รับวัคซีนป้องกันโรคเนี่ยจะเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็อยากให้ทุกคนพยายามได้รับวัคซีนนะคะแต่สิ่งที่สำคัญมากๆเลยยังเหมือนเดิมเลยค่ะ เราจะต้องรักษาระยะห่างนะคะ เราต้องใส่แมส อย่าลืมว่าอันนี้เป็นโรคที่ติดต่อทางระบบทางเดินหายใจเพราะฉะนั้นเวลาใส่แมสใส่แมสให้ถูกต้องค่ะปิดจมูกปิดปากให้ครบถ้วนให้ครอบคลุมนะคะ นอกจากนี้จะเห็นว่าช่วงหลังเราจะรณรงค์กันว่าขอให้ใส่แมส2ชั้นเนาะ เพราะว่าการใส่แมสที่ได้ประโยชน์คือจะต้องใส่แล้วแนบกระชับกับใบหน้านะคะ การใส่แมส2ชั้นโดยชั้นในเป็นหน้ากากอนามัยและชั้นนอกอาจจะเป็นหน้ากากอนามัยหรือว่า หน้ากากผ้าแต่ถ้าเป็นหน้ากากอนามัยขอให้รูปร่างไม่เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นถ้าสังเกตที่อาจารย์ใส่อะค่ะ
ค่ะ
ข้างนอกจะทำให้หน้ากากอนามัยชั้นในแนบไปกับใบหน้า
ค่ะ
เพื่อป้องกันการที่เราจะมีรูให้อากาศเข้าเนาะ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะคะ การใส่แมส2ชั้นสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการป้องกันไวรัสได้ถึง 95% เลยนะคะ นอกจากนี้ก็เหมือนเดิมค่ะกินร้อนแล้วก็ช้อนของใครของมันล้างมือบ่อยๆนะคะล้างมือด้วยน้ำหรือล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ ก็จริงๆการปฏิบัติตัวเนี่ยเป็นอะไรที่ สำคัญมากๆไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าการฉีดวัคซีนเลยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอขอบพระคุณอาจารย์รจนาพรมากๆเลยที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ฝากติดตาม FMDPH Channel ตอนต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ